ก็รู้อยู่ โอ้โหครับ แต่เป็นแค่คนที่ปลอมตัวครับพี่น้อง
อย่าเพิ่งตีตอนไปก่อนไข้เลยนะ อะไรมันยังไม่เกิด
โอ้โห เฮ้ย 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 เฮ้ย
สุดยอด โอ้โห มึงนี่แต่งตัวดีจริงๆ เฮ้ย โอ้โหไอ้เผือก เพิ่งเห็น ใส่สูทดี ตะคดพระ เพื่อ
อ่ะก็ตอนบวชไงเก็บมาด้วย
มึงเอาของศาสนามาเลยเหรอ
ของผมเอง
โอ้โห สุดยอดจริง สูตรมึงนี่ออกมาหลายงานแล้วใช่ไหม
พงท่านที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องกลัวอยู่กับมันฉันไม่ต้องกลัว
คือ เมืองแต่งงานไง
ฮะ
เมืองเจ้าลุงเดชอุดม
ใช่เหรอ
เวลาอย่างนี้
พระเจ้าป้าศรีวิกา
นึกว่าบ้านพักคนชรา ใช่หรือเปล่ามาผิดที่หรือเปล่า
ปากดีก็เหลือเกิน
มึงไปเปิดศึกกันแล้ว
เขาว่าเธอ
เฮ้ย แล้วเป็นไงวะ
โละไม่ต้องมาตอกย้ำ
เรียบร้อยไหม
นี่ท่าน
ว่าไง
มีเรื่องจะกราบทูลไหมคะ
ว่าไง
บอกว่าหม่อมฉันเนี่ย
ไอ้พวกปากดีกันน่ะ เมียแม่งแต่ละคนน้ำหมากย้อยทั้งนั้น อย่าให้กูประนาม
เมียมยังไม่เลิกไง
อย่าไปพูดสิ
ชอบให้เอาเรื่องจริงมาเปิดเผยนะพวกมึง
เมียมันกินหมากเหรอ
เรื่องนี้รู้กันแค่พ่อครูไม่ครู
เหรอ
อย่าไปพูดพ่อครูจะถามอะไรสักสีเนี่ย
ที่ไหนวะ
ไปเดี๋ยวเรื่องมาแดงพ่อกูอีก
เออ เรียบร้อยไหม
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปฆ่าไง
ไปฆ่าองค์เทพประธานบอกฉันไม่ได้ฆ่า
แล้วไม่ฆ่ามันนะ
มีคนมาช่วย
ใครวะ
ไอ้เต๋า
กูหมายถึงในเรื่อง ถ้างั้นรีบแต่งรีบกลับเลย
รีบแต่งรีบกลับไป
ไป
เดี๋ยวเข้าไปดูให้ดีก่อนถ้าเกิดว่าเจ้าสาวแก่กลับเลยนะ
เออ
รู้ปะเนี่ย
มึงอะเปิดศึกให้เขาว่าตลอด
เราอยู่นอกเมืองเขาไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ไม่ยิน
ไม่ยินพ่อบอกคนแก่เมื่อกี้
รุ่นนี้โอ้โหตึงหมดแล้ว
เหรอ
ไปเถอะ
ไป โอ้เดี๋ยว
ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจริงๆแล้วก็เสือกไปดูอีตรงเหี่ยวๆยนๆนะฮะ อีตรงตึงๆมีตั้งเยอะแยะแม่งไม่ดูกัน
ก็มีอยู่ตรงเดียวที่ตึงอะ
อะไรวะ
นี่ไม่ได้พูด
จริงๆต้องเล่นหู
ไม่เอาแล้วฉีกมึงดิ
เออดีมาก อ่ะสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับโอ้โห
ครับผม
พี่เบิร์ดสายควัน เชิญเลยครับ
โอ
พี่เบิร์ดมาครับ
้
พี่โรเบิร์ต
เฮ้ย
เร็วเข้า
เอาตาย
ฮะ
เขาว่าพี่เบิร์ดไปนานแล้วไม่ใช่เหรอ
สักพักแล้ว
โอ้โห
ดัง
นี่โคลนนิ่งพี่เบิร์ดเลยนะเนี่ย
เออ
เชิญเลยครับเชิญ
คนนิ่งพี่เบิร์ด
ตายแล้ว
กูร้อย
อะไรวะน้ำหนักกูขึ้นมานิดนึงยังเหมือนอีกเหรอ
ตายมึงยังพูดกล้าพูดได้น้ำหนักมึงขึ้น นะ
ทำไมล่ะ
เอาที่ใครเนี่ย
จำไม่ได้เหรอ
ใครนะลูก
พระเจ้าหลาน
เทพประธาน
เทพประธานถูกต้องโอ้โห
นี่ไงเทพประธานเขาจะมาแต่งงานแล้ว
จะมาแต่งงานแล้ว
ใช่
ครับผม
มาแล้ว
นี่พระเจ้าอาเด็กอุดมลูก
แล้วนี่ล่ะ พระเจ้าป้าเหรอ โอ้โห
มึงเรียกยังไงเรียกพระเจ้าอาเรียกพระเจ้าป้า แหม
พระเจ้าอาศรีวิกาลูก
พระเจ้าอาศิริกา
นี่ นี่ถ้าไม่นึกว่าจะเป็นลูกเขยในอนาคตตบหัวทิ่มเลยเนี่ย
นี่ จะไปจะมาทำไมไม่ส่งข่าวส่งข่าวให้อารู้สักหน่อยนะลูกฮะ
จะมาแต่งงานครับ
จะมาแต่งงานใจร้อนไปหรือเปล่าแม่มึงฮะ
ทำไมไม่มีใบบอกมาก่อนแล้วพวกคุณ
เออ
เขาเรียกว่าแต่งแบบฉุกเฉิน แล้วรีบแต่งเสร็จแล้วต้องรีบกลับเลย
แล้วนี่เสด็จพี่เทพราชได้มาหรือไงลูก
อ๋อประชวนหนักมาไม่ได้
ฮะมาไม่ได้
ใช่พะยัง
มาไม่ได้จริงๆเหรอ
มาไม่ได้
โอ้โห เราจะได้โล่งใจ
ลงทั้งล่างทั้งบนเลย
แล้ว อย่าบอกนะว่าเจ้าสาวคนนั้น
อ๋อนั่นแม่บ้านทหารบกลูก
ฮะ โอ้เมืองนี้ผู้หญิงนี่ไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
เดี๋ยวก็เปิดมึงเปิดให้เขาตลอด
เมือง มันบ่งบอกว่า
เมืองนี้อุดมสมบูรณ์
เมืองของอาเนี่ยอุดมสมบูรณ์ลูก
ใช่พะยะค่ะ
สงสัยเมืองของพระเจ้าหลานคงไม่มีจะแดกกันแล้วสิ
ก็ดูเนี่ยแก้มตอบมาแล้วเนี่ย
มึง
แต่งตัวได้มีสถุนมากเลย
เล่นว่าเขา เขาว่ากู
ไม่ได้ว่า
มึงก็ยังจะส่งอีก
ไม่ได้ว่าลูกไม่ได้ว่านี่เป็นอะไร
องครักษ์
โอ้
พิทักษ์พิทักษ์
เป็นทหารองครักษ์
ใช่พะยะค่ะ
ครับ
แต่งตัวได้มีสถุนมากเลยลูก
ใส่สูทแล้วนะเนี่ย
อ๋อที่เมืองของพระเจ้าหลานเนี่ย อัปรีแบบนี้ทั้งหมดใช่ไหม
นี่จะไปว่าเขานะเจ้าอานี่เขาสิงห์ขุนแผนแห่งสุพรรณ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพื่อ
เดิน
ตายแล้ว ทำไมหน้าเป็นตกขาวแล้วลูก
เออ ตกข่าวที่ไหนแล้ว
โธ่ เดินหน้าไปหน่อยกำลังเข้าหมาจะทิ่มหน้าอยู่แล้ว
ไม่
แหม
โอ้โห
โอ้ หลอกเองแล้ว
ตัวเอง ตัวเองไง หยอกเขาเรื่อยเลย
เจ้าสาวอยู่ไหน
เดี๋ยวไปตามเจ้าสาวมาให้อีหนู
ไปตามเจ้าสาวมาเลยเร็ว
ไปตามขวัญชนกมาที่ลูก บอกพี่เทพประธานเขามาแล้วใจเย็นแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
ไม่ต้องกลัว เจ้าสาวสวยแน่นอนดูแม่สิแม่ชงขนาดนี้ลูกจะชงขนาดไหน
นี่เจ้าสาวรุ่นนกหงหยกเนี่ย
อ้าวขนหลุดแล้วลูก
ขนอะไรของหญิงพูดให้ดี
ตายแล้ว ขนบนหัวเครื่องประดับไงลูก
โอ้ไม่ต้องปิดหน้าแล้วจ้าเปิดหน้าเลย
ว้าย
เฮ้ย สิมิกา ใช่ลูกเราปะเหรอ
ตัวไร ตัวไรเนี่ย
องค์หญิงแล้วองค์หญิงไวเลสค่อยใส่ตรงนี้ไม่ได้ไปใส่ตรงนี้ เอาไม่ใช่อ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ
ไฝ จะแต่งหรือเปล่าเพคะเสร็จแม่จะแต่งก็รีบๆแต่งเลย
ตายแล้วกู
ใจเย็นสักแป๊บนะลูกนะ
เอางี้ดีกว่าถ้าเจ้าอาถ้างั้นเดี๋ยวรีบแต่งรีบกลับเลย ปีพาด
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะบัดเดี๋ยวนี้พระองค์เทพราชเสด็จมาถึงแล้ว
เอาเทพราชมา
แล้วไม่มาไง
โอ้โห
โอ้โหเอาแล้วครับ
วุ่นวายแล้วครับ
ยังไง เทพราชมา
เออ
ฮะ
โอ้โห มีกุมารด้วยครับ
ตายแล้วพ่อมึง ไหนบอกว่าไม่มาไง
แตกตื่นกันสิ
บรรลัยเพลงแล้ว
เดี๋ยวเจอกันแน่ อุ้ย ไอ้หนู ทำไมหน้าค้ำจังลูก เอ้า เอามีแล้ว ไปโดนอะไรมาเนี่ย โอ้โหแต่งตัวงามจริง
ถลอกหมดเลย
ถลอกไปทำอะไรอ่ะ
ก็พวกจุดประทัดไม่เว้นแต่ละวันเลยพ่อ
โอ้โหไข่ดีกว่าเนี่ย
ไม่ใช่ไข่
แล้วใครอ่ะ
ข่วยครับ
กูไม้ข่วย ข่วยลูกพ่อนี่ เอ็งมาแบบเนี้ยนะเข้าไปนะเขาวิ่งกันแตกตื่นแน่ โอ้โหประทัดเต็มหน้าไปหมดเอ็งรอพ่อตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะเรียกค่อยเข้าไป
เรา
ไม่เหงาลูกไม่เหงาลูกเดี๋ยวพ่อออกมาแล้ว ยังเข้าไม่ได้เดี๋ยวพ่อเรียกก่อน ไม่ต้องร้อง เดี๋ยวพาไปเที่ยวคาราโอเกะ รอแป๊บ ระดับธงปลิวสวัย ดูสวยสดงดงาม แผ่นดินโดมพิสัยเขาจัดงานอะไรกัน อ้าว ท่าน เป็นใคร
อ้าว จำอาไม่ได้เหรอลูก ก็
อาชื่ออะไร
อาไงลูก
อาอะไร
อา
อาอะไร
อาอาเดชอุดมลูก
อะไร
อาเดชอุดม จะเสียงดังอาอย่างนั้นสิ
พระเจ้าอาเดชอุดมก็หลานขอประทานอภัยด้วย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อะไร
ทำไมไม่แนะนำให้หนูรู้จักอาเดชอุดูดมั่ง
อุดม
ดมก็พอลูก
เดี๋ยวค่อยแนะนำ
ใครบอกให้เปิดแอร์ที สงสัยแอร์จะไม่เย็น
แล้วนี่ใครเนี่ย ชื่ออะไร
ลีน่าจังพ่อ
หายใช่ที่ไหนล่ะ
ลีน่าจัง
ไม่ใช่ เขาบอกว่าอะไร
เขาว่าอะไรอ่ะ
ขออีกรอบ
อะไร
มะม่วง
<laughs> มึงอ่านปากไงมะม่วงวะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไรอะไร
สีจ้า
สีอะไรล่ะสีอะไร
สีธัญญาจ้า
ไปทำไมเนี่ยสิสัญญา
ไกลไกลแล้วล่ะจ้าไกลแล้ว
สีอา
หมดแล้วกู
ไม่เป็นอะไร
นางเอกตลอดกาล
นางเอกตลอดกาลนะเนี่ย
ไม่เหลือแล้ว
นางเอกผู้ยิ่งใหญ่ เป็นนางเอกตลอดกาลและนานเทิน
สาธุ
เดี๋ยวตบหัวทิ่มเลย
โอ้นี่พระเจ้าอาศรีวิกาหลานต้องขออภัยด้วยหลานจำไม่ได้ไม่ได้มาตั้งหลายปี
ไม่เป็นไรจ้า
เดี๋ยวกลับมาคุยด้วยพระเจ้าค่ะรอตรงนี้ก่อน
ไม่ถือ
โอ้
โชคดี
เฮ้ย ปล่อยเขาเถอะเขาบินอยู่ทั้งคืนเนี่ย
ส่งพ่อกลับไปแล้ว
อ้าว ใครละเราอ่ะ ปิดหน้าปิดตาหันหลังคุยกันจะรู้เรื่องหรือไง ไหนหันหน้ามาคุยกับเราสิ เราอยากพบหน้าเจ้า โอ้ยหันหน้ามา
มาแล้ว
โอ้โห ขนตากี่ชั้นวะเนี่ย หันไม่บอกด้วย โอ้ นี่เป็นนางกวักเชียวลูก
นี่
เรียกเรา ว่าไง
เล่าเฝ้าสวนแมนบอ
คุณ ผมจะใช่เลย แม่นแล้วเฮ้ย เคิมเลยเคิมเลย เราที่ไหนเราเทพราช องค์กษัตริย์แห่งเสลภูมิ นี่ขนตาหรือใบพัดลมเนี่ย
ไม่ใช่
นี่ใคร
เจ้าสาว
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อขวัญไงขวัญ
ชื่ออะไรชื่ออะไรขวัญอะไรขวัญอะไรขวัญอะไร
นกอ่ะนกเขาจะ
นกอะไร นกอะไร อุ้ยลอยหน้าด้วย หน้าอย่างมึงเนี่ยเป็นนกฮูกตอนเนี้ย ไม่ใช่นกเขา
เจ้าสาว
บอกสิลูกชาไข่มุกเดี๋ยวจะหลุดนะลูกนะ
แม่ บอกว่าไม่แต่ง
อีเวน
อ๋อเป็นลูกของ พระเจ้าอาเหรอ
เสือกแต้มชาไข่มุก
ขวัญชนก
ชนก
อ๋อนี่พระคุณเทพประธาน
นะคะ
รอนี่ก่อนเดี๋ยวกลับมาคุยด้วย โอ้โหเป็นไง ทำอะไรอ่ะ อ๋อเทนไฟเทน อ๋อนี่มวยไทยนี่ โอ้โหโอ้โหขามึงน่ากลัวเนาะ โอ้โหหายรูปร่างไม่น่าต่อยมวยไม่ต้องล้ำวันนี้ไม่จัดการดิ เป่าจะหมดลมแล้วเป่าโอ้ จัดการดิ หน้าที่มึงเหรอปีเนี่ยฮะ
บอกไม่
ใครเป่า
ยอด
ใครเขาเป่าสิ
มันง้อเมียมันอยู่
ย้อนเขาง้อเมียเขาอยู่
ใช่จ้ะมาทะเลาะกับเมีย
อะไรมึงระแวงอะไร ทะเลาะกับเมียเขาเรื่องอะไรไม่รู้ได้ไง
ก็เมียมันเป็นชู้ยามหน้าหมู่บ้าน
เอาไอ้สันดานไปรู้อีกว่าไปทั่วยามนอกหมู่บ้านแล้วมึงรู้ได้ไง
กูเป็นยามหน้าหมู่บ้านมัน
โอ้ย ยะมึงหรือพ่อมึง
ทั้งคู่
<laughs> เอาพ่อมึงเป็นยามด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ
ถึงว่าเดินทั้งคืนเลยเพ่นพ่านทั้งคืน เอาปีคือเขาแล้วมานี่แต่งตัวโอ้โหใส่สูทด้วย ใครเนี่ย
เทพ
เทพอะไรอะ
ก็เทพไง
เทพอะไร
เออเทพ
เทพอะไรเทพอะไร
เทพ
อะไร
เทพมาเผือก
ไม่ทันเหรอมึงอะ
จ้ะ โล
เทพพระเผือก
จ้ะ
มากับใครอะ
อย่าบอกนะ อย่าพูดเงียบเลยขอร้อง
กับใคร กูถามมึงเนี่ยกูแทงไส้แตกเลย
มาไกลหลัง
ไอ้หลังใครวะ
หัวต้องทองอะดูเอา
อยู่นู่นเหรอ
จ้ะ
กุมารควย
ก็
ดูมันไว้ ดูมันอย่างใกล้ชิดอย่าให้คลาดสายตาเดี๋ยวพ่อกลับมา
ไกลๆแค่ไหน
ประชิดติดตัว
พ่อให้มาเฝ้า แกไม่มีสิทธิ์พูด แกไม่มีสิทธิ์โต้เถียง จำไว้ พ่อฉัน
ดูแลมัน
ไม่มีสิทธิ์จะพูดกับฉันแบบนี้
ละมามันเข้าไป
ไม่ต้องห่วงพ่อ
ไอ้นี่เขาไปเตะขี้ที่ไหนมาเนี่ย
นี่ใครเนี่ย
เทพ
เทพอะไร
มีเทพเดียวจำไว้
เทพอะไรล่ะ
เทพไง
เทพอะไรเทพอะไร
เทพ พรเทพพรทวีครับ พรเทพ
เฮ้ยใช่โพเทพเหรอ
ไม่ใช่จ้ะ
แล้วเหมือนใคร
จะยน อ่ะพ่อดี
เหมือนมาก
ใช่พ่อยนไหม ใช่พ่อยนไหม
อย่าไปอำเขา
อ่ะเขาไม่ใช่พ่อยนเหรอ
เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา ลีน่าจัง
มึงนี่ไม่เลิก
ไม่เลิก
เทพอะไรกันเนี่ย
เทพประธาน
เอาละรอนี่ก่อน งานแต่งวันนี้ ถ้าไม่ใช่เราเทพราชจัดคนอื่นก็จัดไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นวันนี้ยกเลิกไปก่อน อีก7 วัน จะกลับมาจัดให้ใหม่หมดหน้าที่ทุกคนแล้วแยกย้ายเข้าพัก กุมาร ตามพ่อมา
เป็นไงล่ะฮะ
เสด็จแม่
หน้าที่เธอเนี่ยเธอคิด
ผมฉันไม่บอกแล้วไงว่าเหมือนฉันไม่อยากแต่งตั้งแต่แรกแล้ว
เป็นคนคิดขึ้นมาแล้วเป็นยังไงเธอคนเดียวเลยเนี่ยเพราะเธอเนี่ยเธอคิด
นางอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยหยุด โอ้โห เป็นบุญตาท่านผู้ชมแล้วครับดูสินั่นไอ้ไข่ยืนคู่กับพระสังกัจจายเชียว
พ่อ
ฮะ
ไอ้เท่ง
<laughs> โอ้มีไอ้เท่งด้วย
ไอ้เท่ง นี่
แหม สั่งให้เข้าพัก อยากลองของลองดีกันหรือไง
อะไร เห็นอาด้วยเหรอ
เอ็นตี้ อาน่ารักจังเลย
เฮ้ย
อาเอาปิ่นหนูไปจับเล่นไหม
ปิ่นแล้วลูก
ปิ่นครับ
ไม่เอาที่บ้านอาเยอะกว่านี้อีก
อามีเหรอ
ไอ้ที่ใส่ฐานหัว
ปิ่นนะลูก
อ๋อปิ่นเหรอครับ ไว้แต่แล้ว
เอาละ
ใช้ปิ่นอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
ฟังให้ดีนะ อีก7 วันกลับมาจัดงานแต่ง ไอ้อีหน้าไหนหายหน้าไปสักคนเราเทพราชจะตัดหัวมัน
ตายแล้ว
ต้นคิดดีนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เธอแก้ไขเองพี่ไม่เกี่ยวด้วยแล้วไปลูก
นี่ยังไงแล้วอักไว้จะไม่ให้แก้ไขแก้ไข ทำไมล่ะไม่มีสมองบ้างเลยไงฮะนี่ไอ้ควาย
ดีชอบ อ้าว พ่อหนุ่ม ไอ้หนู ไอ้หนูไม่ตามพ่อไปเหรอลูก
ผมไม่เรียก
ทำไมอ่ะ
ผมไม่เรียกมันไม่ได้
อ่ะเราเป็นกุมารเรามีอิทธิฤทธิ์แล้วก็ตามไปได้ทุกที่
พ่อต้องจุดธูปเรียกไปด้วยอ่ะ
ไอ้หนูชื่ออะไรเนี่ยลูก
ฮะ
หนูชื่ออะไร
จันครับ
จานอะไรลูก
จันไรเทวีครับ
เป็นกุมารเหรอลูก
ครับผม
อยู่วัดแหละ
วัดลิงดูด
หลวงพ่อเจ้าว่าชื่ออะไร
พระครูกวย มีอะไรถามต่อไหมครับ เรียกพ่อหน่อยดิ
ก็พ่อยังไม่มาเลย
พ่อ
ไอ้หนู ที่พ่อเดินจะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ย
พ่อให้ใครมาเล่นกับหนูเนี่ย
อยู่กับมันลูก คนไม่ดีมานี่
ไม่ไป
แล้วไม่ตามไปอ่ะ
พ่อไม่เรียก พ่อไปไหนพ่อเคยเรียกเปล่าเดี๋ยวนี้
เรียกพ่อก็เรียกทุกวันเลยไปด้วยกัน
ไปเยี่ยมแม่โรงพยาบาลพ่อก็ไม่เคยเรียกไป
ก็เองหลับอ่ะลูก
หลับอะไรอ่ะพ่อออกจากโรงพยาบาลมากี่ทุ่ม
พอออกมาก็หลายทุ่มอยู่
ไม่จริงแม่บอกออกมา3 ทุ่ม
แล้วพ่อถึงบ้านกี่ทุ่ม
ตี 4
พ่อไปไหนอ่ะ
พ่อเหอนั่นนะสิพ่อนั่นนะสิ
พ่อถึงบ้านตี 4
นั่นดินั่นดิ
แล้วทำไมเองถึงบ้าน8 โมงเช้าอ่ะลูก
พ่อแม่เรียก
เอาแม่เรียกกันลูก
ครับ